สวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอสอนการ Activate License ในตัวโปรแกรม BricsCAD นะครับสำหรับการ Activate License นะครับ เราจะต้องมีอยู่ 2 กรณีด้วยกันนะครับ 1 คือจะต้องมี License นะครับที่ได้จากการสั่งซื้อนะครับ 2 นะครับในตัวโปรแกรมของเราจะต้องทำการต่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลาในระหว่างที่เราทำการ Activate License นั่นเอง ก่อนอื่นเลยนะครับให้เราไปที่ตัวโปรแกรมของเราก่อน เดี๋ยวผมจะดับเบิลคลิกที่ตัวโปรแกรม BricsCAD ขึ้นมาเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะทันทีที่เราใช้ตัวทดลองใช้จนหมดอายุนะครับ เราก็จะต้องมีการต่อ license หรือว่าทำการ Activate License ให้ License นั้นทำให้ตัวโปรแกรมสมบูรณ์สำหรับการ Activate License นะครับ เวลาเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ให้เรามองหาตรงบริเวณด้านล่างนะครับ ตรงนี้มันจะมีช่องที่เขียนว่า Activate License อยู่ ให้เราคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้น License Manager ตรงนี้ให้เรากรอกตัว License ของเราลงไปเลย ตัว License ของเรานะครับที่เราจะกรอกตรงเข้าไปตรงนี้นะฮะจะต้องเป็น License ในรูปแบบของ Standalone หรือว่า Fix เครื่องเท่านั้นนะครับ เมื่อกรอก License จนครบแล้วนะครับ มีขีดกลางตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้อย่าลืมนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเรา Copy ก็ Copy ออกมาให้หมดเลย ให้เรากดโอเคนะครับ เพื่อทำการ Activate License นะครับ กดคลิกซ้ายเลย จากนั้นรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ตัว License ที่ Activate เรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ ตัวโปรแกรมเราก็สามารถที่จะเปิดใช้งานได้ตามปกตินะครับ ตัว Dialog จะขึ้นคำว่า successfully activate license นะครับ ที่เหลือเรากด I understand เรียบร้อยนะครับ ตัวโปรแกรม BricsCAD ของเราก็จะเป็น license ที่ถูกต้องเสร็จสมบูรณ์ ทีนี้เราก็สามารถที่จะกดเข้าฟังก์ชันเพื่อใช้งานต่อได้เลยครับ